สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับ ช่องเม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับ มาครับ วันนี้ผมพามาซื้อรถเข้ากันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Isuzu NQR หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ คันนี้ก็มาซื้อรถถึงบ้านลูกค้ากันเลยนะครับ ลูกค้าอยากขายโทรมานะครับ เราก็วิ่งรับซื้อให้ทั่วประเทศนะครับ เบื้องต้นผมเดินดูรถแล้วรอบหนึ่งนะครับ สภาพรถสวยมากเลยนะครับ รถคันนี้เอาไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรอีกแล้วนะครับ คันนี้สเปคยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับ มันจะสะท้อนแสงสักนิดนึงนะครับ เพราะช่วงเย็นๆแล้วนะครับ นี่นะครับให้ดูก็ รีบถ่ายรีวิวลงให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีรถลงขายนะครับ ก็พอมาซื้อปุ๊บถ่ายให้ดูปั๊บทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ มีคอกพร้อมเรียบร้อยนะครับ สีสันพวกนี้ไปไม่ต้องเก็บเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยาวห้าเมตรห้านะครับ จะไป วิ่งขนอ้อยขนมันบรรทุก สิ่งของต่างๆก็ดีนะครับ หรือว่าจะต่อเป็นรถสองแถวก็สเปคกำลังสวยเลยนะครับ นี่นะครับ รถเอาไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ สภาพยางดีทั้งหกเส้นนะครับ เจ้าของรักษารถดีมากนะครับ เป็นยางดีสโตนนะครับ ยางแปดสองห้านะครับ ยางดีสภาพคัสซีนะครับ คัสซีสวยมากเลยนะครับ สภาพคัสซีสวยตลอดทั้งเส้นนะครับตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ตรงเหล็กค้างเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ กระบะไม่มีผุนะครับ ตรงเหล็กค้างเหล็กพื้นเหล็กเรียบร้อยนะครับ ใครที่หารถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ผมคิดว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ เพราะรถ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ทรงสวยด้วยนะครับ ชุดแต่งมีหมวกมีสเกิร์ตด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นี้สวยมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมลองขับดูแล้วรอบนึงนะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่องยนต์คันนี้ไม่วิ่งแค่สองแสนกว่ากิโลนะครับ เป็นพวกใต้หัวเก๋งพวกนี้นะครับ ไม่มีผุนะครับ แผ่นกันความร้อนพวกนี้เหลือครบหมดทุกจุดนะครับ สภาพเครื่องนะครับ รอยมาร์กจุดต่างๆนะครับ นี่นะครับ ยังมีครบอยู่หมดทุกจุดนะครับ สภาพเครื่องถือว่าโอเคเลยนะครับ รถปีห้าเจ็ดนะครับ วิ่งสองแสนกว่ากิโลนะครับ สภาพยาง ยังเหลืออีกเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ฝั่งทางด้านนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มีเทอร์โบนะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับแอร์พวงมาลัย power ครบเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ถ่ายให้เห็นสภาพสดๆนะครับ ตั้งแต่เดิมๆตั้งแต่ลูกค้าที่ใช้งานนะครับ ลูกค้าที่จะมาซื้อคันนี้ต่อจะได้มั่นใจนะครับ ว่าได้เห็นรถสภาพก่อนที่จะเข้าเต็นท์เป็นยังไงนะครับนี่นะครับ แผ่นกันความร้อนพวกนี้นะครับ ยังเหลือครบหมดนะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่อง รถไม่มีชนนะครับ ถือโอเคนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมบอกว่าสวยเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ด นะครับ คันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ หกแสนสามหมื่น บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้ถึง หกแสน นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ หลังจากนี้เราก็จะนำรถเข้าเต็นท์กันต่อนะครับ จากตรงนี้ไปถึงบ้านก็ประมาณ สองร้อยกว่ากิโลนะครับ ใครที่สนใจก็รีบเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปซื้อคันไหนเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็รีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่การติดตาม แล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ